ถ้าคุณจะดูพ่อเงินบางคลานได้คุณต้องมีพ่ออิ่มแบบนี้ไปดูที่บ้านก่อน ถ้าเก่ากว่าพ่ออิ่มก็ไม่ต้องสนใจพิมพ์ก็เป็นพ่อเงินบางคลานได้เลยแต่ใครรู้จักพระองค์นี้ตอบที
วัดหลวง
นี่ด้านล่างจะเป็นหลุมแบบนี้เขาเรียกว่าเข่ารู เอาว่าหลายหลายคนไม่รู้จักเหรียญหล่อ เหรียญนี้ด้วยซ้ำนะคนที่รู้จักคือสุดยอด อันนี้คือเหรียญหล่อหลวงพ่ออาจารย์พ่อฮะศิษย์พี่พ่อลุง
ลุงทากระบือ
ทุก
โอ้โห
เอาแบบ ชุดแบ่งปันกันไหมคือชุดที่ผมแบ่งปันมาวันนี้นะ ผมได้มาพร้อมกันเนี่ย3 ถุง นี่3 ถุง เราได้มา3 ถุงเราก็ต้องให้เข้าไปพร้อมกัน3 ถุง อ่ะถุงนี้ผมซื้อมา 30,000 ผมเอา 33,000นะครับอ่ะซึ่งชุดเนี้ยมีถาดอีกใบไหมลูกนี่ผมจะเปิดให้ดู ผมเปิดถุงหนึ่งก่อนเลย นะครับในถุงเนี้ย นี่คือปู่รอดวัดโคนอนนะ
กระตุกไม่ได้ยินราคาพี่วีรวันบอก
ปู่รอดวัดโคนอนก็คืออาจารย์ปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่1 รายการ2อุปคุต โอ้โห แบบนี้นี่ เก่าจัดเก่าจริงนี่ ไม่ค่อยได้เจอนะ ถ้าคุณจะดูพ่อเงินบางคลานได้ให้คุณไปดูพ่ออิ่มก่อน
พออิ่มโอ้โห
ถ้าคุณจะดูพ่อเงินบางคลานได้คุณต้องมีพ่ออิ่มแบบนี้ไปดูที่บ้านก่อน ถ้าเก่ากว่าพ่ออิ่มก็ไม่ต้องสนใจพิมพ์ก็เป็นพ่อเงินบางคลานได้เลย
33,000 บาท
นางกวักพ่ออิ่มพิมพ์ใหญ่นี่ก็10,000 กว่าบาท นี่ นะครับ
เด็ดเลยชุดนี้
หัวหนุมานโลหะ พ่อเงินบางคลาน หรือสีพ่ออิ่ม อันนี้ พ่อ วัดพระรูปปุริยพระรูป
ดี
พ่อลีเนื้อผงยา นี่ก็เป็นหมื่น
ใช่ เช่าพระแบบนี้ทดเวลาหาเก็บได้เยอะเลยครับเช่าแบบนี้คุ้มมากมาก
โอ้โหพี่ปฏิวัติประทับใจไหมกดโอเคให้ผมหน่อย
ขอบคุณครับพี่ปาริวาส ที่ก็ให้กาแฟปีหมอเมื่อวาน
อ๋อที่พี่ไปได้ฝากกาแฟไหมผมใช่ไหม
ใช่กาแฟประเทศอะไรต้องถามแก
วันนี้ ผมทานอยู่เลยเนี่ยผมทานเลยเป็นซองแกะมาแล้วเป็นซองยาวๆซองสีน้ำตาล
ประเทศอะไรไม่รู้แกบอกเขาเนี่ย
รสชาติดีมากครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับพี่ปริวาสนะปริเวศ
พี่ปาริเวศครับพี่อ่านพี่ติกา
นี่หนึ่งถาดนะถาดต่อไปยังมีอะไร25ลาหูพ่อเงิน แบงเอ้ย
เขาบอกว่าได้หมด เขาบอกว่าเรียกปริวาสก็ได้ชื่อในวงการ
ชื่อในวงการ
ลมดี ถุงเดียวก็กำไรแล้ว
นี่พี่เขาไปอารมณ์ดีนะเนี่ยง่ายๆสบายๆเนี่ยอันเนี้ย
ได้
เนื้อถึงม่อเงินบางคลานถึงปูสุกด้วย แต่ถ้าจะบอกว่าไม่ใช่หยอดไม่ใช่ปันแปะไม่ใช่อะไรเป็นหูในตัวให้เป็นพ่ออิ่มก็สุดเหมือนกันผมจะบอกให้ แต่อันนี้เก่ากว่าพ่ออิ่ม เดี๋ยวให้แอดมินถ่ายรูปให้นะครับพี่แป๊บเดียว โอ้ยังเยอะลูกอมที่ไหนแล้วเนี่ยเอานะ พอเงินด้วยแบงค์
ทำไมไม่เอามาแบ่งสักทีละองค์ พี่นาทิพย์บอก
คือผมเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาให้มายังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะครับเนี่ยแฟนเพจถึงโอ้ยปู่เฮียงวัดป่าสวยปี๊ดเลย
สวยๆคนเดิมไป
ปู่เฮียงวัดป่านี่ก็เหรียญเป็นหมื่น นะครับ อ้าวถ้าถูกใจเดี๋ยวแอดมินไปถ่ายภาพให้ รับประกันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีแอดมินเราจะไม่เอาพระออกไปซักแม้แต่องค์เดียว นะครับนี่ โหชุดนี้ นะครับอ้าวเด็ดจริง ต้องบอกว่าแต่ละชุดวันนี้ เนี่ย
ลูกรักสุดที่รัก
แล้วถ่ายรูปผมก็อยากดูด้วยว่าในนี้มีอะไรเด็ดอีก เพราะว่าตอนซื้อไม่ได้ดู แม่ ถุงเนี้ยเอานะเป็นถุงที่ผมไม่อยากจะยกให้เลยด้วยซ้ำเพราะมีเอางี้ก่อนถุงเนี้ยนะใครเอานะ
เอาเท่าไหร่ครับพี่
ใครเอา 20,000ถุงนี้ โอ้โห
จัดมาพี่ปาริวาบอกจัดมา
25เองเหรอครับ อย่างนี้ครับเอาองค์เดียวเลย อ่ะ พี่ปาริวาสผมไม่แน่ใจว่า พี่จะรู้จักพระองค์นี้หรือเปล่า นี่ใครรู้จักพระองค์นี้ตอบที ผมไม่แน่ใจนะว่าพี่จะรู้จักพระองค์นี้หรือเปล่าแต่ใครรู้จักพระองค์นี้ตอบที
วัดหลวง
นี่ด้านล่างจะเป็นหลุมแบบนี้เขาเรียกว่าเข่ารู
วัดหลวงพ่อเนียม
ตอบเพราะเนียมกันหมดเลยอันนี้คือนะฮะ เขาเรียกว่า เข่ารูวัดหลวงวัดหลวงที่ไหนวัดหลวงบางแพบ้านผมนี่แหละ นะครับ วัดหลวงพ่อแม่บ้านผมเลย
หลายหมื่นครับแบบนี้
ก็เคยแบ่งปันในไลฟ์ไปหลายปีแล้วก็30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทนี่ โอ้โห3 ปีได้แล้วมั้ง
พระกุยอดนิยม
นี่ครับ พระนี่คือพิมพ์ชนะมาร เอาว่าพี่ปิดไปเท่าไหร่นะ
20,000พี่
พี่เบื่อเมื่อไหร่องค์เนี้ยพี่ขายคืนผมได้18,000ผมค้ำเนี่ยในไลฟ์เนี่ยเบื่อเมื่อไหร่องค์เนี้ยขายผมได้18,000ตลอดเวลา ก็ยุคเดียวกันไง
อ๋อ
อันนี้เป็นพระสังฆจายก้นบรรจุลายเซ็น นี่ นะครับแล้วก็ ตะกรุด แหม นะ ตะกรุดแบบนี้คือยุคพ่อจง พ่อจงพ่อพินพ่อออสอันนี้พระ องค์ครูอย่างดีนี่รัตนะจิ๋วเดี๋ยวบางคนเรียกว่าแก้บนเนี่ยเนื้อตะกั่วแบบนี้ ขอโอเคโอเคจากพี่ปริวาสหน่อย ได้ความรู้เพิ่มเลยอันนี้มีอยู่ในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชครับ แต่หายากพระกุวัดหลวงพระกุวัดใหม่จางเนี่ยหายาก
โอเคโอเค
เนี่ยผมอันเนี้ยผมนะซื้อพี่18,000ตลอดเวลา นี่
ตะกรุดดูที่เชือกปากครับ
ใช่เชือกแบบนี้คือเชือกยุคหลังปี2500จะมีพ่ออินวัดโบสถ์พ่อจงพ่อพินพ่อมุ้ยพ่อกวยเชือกนี้หมด สังฆจายยังไม่ได้หาที่แต่หาไม่ยากหรอกเพราะด้านล่างมีลายเซ็น แต่ในถุงเนี้ย องค์เดียวเนี่ย นะฮะ เกินคุ้ม
มาตรฐานสันขวานเกิน 100%
เอางี้ดีกว่าสำหรับพี่ปริวาสองค์เนี้ยเบื่อเมื่อไหร่อ่ะขายผมได้20,000ดีกว่า นี่เท่ากับนี่แถมเลยนะ
แถมเลยพี่ โอ้โห
เนี่ย
ขอบคุณครับพี่ปาริวาส
เพราะว่าไม่เจอสวยๆนานแล้วเนี่ย
อยากเห็นปู่อินเนื้อเงินจัง
อยากเห็นปู่อินเนื้อเงินจังเนี่ย แต่เพื่อนๆน่ะรู้จักพระในถุงนี้ไม่หมดหรอก แต่ผมอยากจะบอกว่าพระในถุงเนี้ย สุดจริง ผมเห็นพระในถุงเนี้ยผมต้องนึกถึงพี่สสนัทนะ พระถุงเนี้ยนะ ใครเอานะผมเอา42,000
เอา 42,000 ครับในมือพี่โอ๊ต
ผมเชื่อว่า รู้จักพระในถุงเนี้ยไม่หมดหรอกแต่พอเปิดมาแล้วเนี่ย นะครับ Amazing ทำไมชุดเนี้ย ผมถึงเก็บ2 องค์เนี้ย ผมบอกเลย ที่ไหนใครรู้มั่ง ใครรู้มั้งว่าพระที่ไหนจังหวัดไหน
พระที่ไหนจังหวัดไหนครับ
นี่ ผมเจอพระสององค์เนี้ยผมต้องคิดถึงพี่สสนัท นี่คือเหรียญหล่อเมืองนครปฐมที่หายากกว่าพ่อทา เอาว่าหลายหลายคนไม่รู้จักเหรียญหล่อ เหรียญนี้ด้วยซ้ำ
พอเกิดงิ้วลาย
ครับ นะคนที่รู้จักคือสุดยอด อันนี้คือเหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดวัดงิ้วราย ท่านคือผู้พิทักษ์สี่ทิศองค์พระปฐมเจดีย์ ในนะพระครูปัจฉิมทิศบริหาร ซึ่งองค์เดิม ก็คือใครรู้ไหม
ใช่พี่
ปู่นาควัดห้วยจระเข้ไง นะครับ ซึ่งองค์เดิมก็คือปู่นาควัดห้วยจระเข้ นี่ พิมพ์รูปเหมือน นะฮะ ว่าหายากแล้ว หายากสุดคือพิมพ์พระพุทธ ใช่ครับพี่สุรศักดิ์วัดงิ้วรายนครปฐม นี่ ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ดูแลนะสี่ทิศองค์พระปฐมเจดีย์นะ นี่ครับ
หายากจริง
ก็เอาง่ายๆว่า คุณเจอพ่อทา10 องค์ยังไม่เจอ เนี่ยเพราะเกิด1 องค์อะ เจอเหรียญหล่อเมืองนครปฐมอะเยอะแยะมากมายแต่ไม่เจอเพราะเกิด
ประมูลครับ
อันนี้ก็ โหท่ากระดาน กุศลเจ้าราชบุรี นี่ อันนี้แบบ โห ดูง่าย
แต่ละชุดมีทั้งยอดนิยมและทีเด็ดทุกชุดเลยไม่เคยผิดหวังเลยครับอาจารย์คลาสสิก
นี่ ตะกั่วสนิมแดง
มาก็
ก็เหมือนผมเอาความรู้ความสามารถของผมคัดพระมาให้พี่ๆแล้วองค์หนึ่งที่หายากเลยแบงค์ยากจริงๆเริ่มเล่นพระก็ใฝ่ฝันอยากจะได้แล้ว นี่ เขาเรียกว่าพระลีลา25พระพุทธศตวรรษหลวงปู่สิงห์วัดป่าสารวันเนื้อเงินลงยาโอ้โห ลืมกันจากวงการไปแล้วเพราะไม่มีใครขายแล้วมีจำนวนน้อย
ปิดท้ากระดาน10,000พี่พีรพันธ์
ซากระดาษสัก1 นาทีถ้ากระดาษตรงนี้คือสวยสมบูรณ์ปีกกว้าง
ราคาครับ เนื้อเงิน แบ่งเป็นองค์พิปฏิภาณ
นี่คือพระที่ผมบอกแล้วว่า หมดจากวงการไปแล้ว สมัยก่อนนี้ปู่สิงห์วัดป่าสารวันนี่25 ศตวรรษได้เงินลงยานี้โห
25ลงยาลงสนาม
ยัง นะนี่ หนังสือพระต้องลงทุกเล่ม เอาง่ายๆนะนักเล่นรุ่นเก่าเขารู้ดี อันนี้
โอ้ยวัดกัลยา
วัดกัลยา
ทองไง จำได้แล้วจำได้
นี่เกศทองคำ นะครับเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาใครล่ะก็คนที่สร้างปกนะแพงๆไงวัดกัลยา นี่องค์นี้มีหน้ามีตากีบบัวเนื้อเมฆพัดอันดับหนึ่งของเมืองไทย นะครับแล้วก็ปิดท้าย ผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งคือเวลาพระรายการพระเครื่องจะมีคุณภาพอยู่ที่หน้าพระครับ
โอ้สุดยอดครับพี่ปาริวาส
ใครรู้ว่าวันนี้ที่ไหน
องค์นี้ที่ไหนครับ เก่ามาก
ผมเชื่อเลยบางคนเห็นครั้งแรกในชีวิต
ยังไม่หมดจริง
ตอบกันไม่ได้แล้วกันนะ
ผู้เพือกโมลี
เฮ้ย คนนี้เก่งจริงเนี่ยเสียนสอนจรยุทธ์เนี่ย
นครปฐม บางกะพ้อมพ่อทับโอ
โอ้โห
้
ปูเผือกโมลีนนทบุรี พี่สมนึกว่าเห็นครั้งแรกในชีวิตสะสมมา20กว่าปี เซียนพระที่รู้จักพระเหล่านี้ต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า10ปี และที่สำคัญต้องเคยเห็นของหายาก นี่ครับปูเผือกวัดโมลี นี่เอาตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่า คู่เนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยพี่สสนัท นะแบ่งปันไปองค์หนึ่งอะ30,000 ฝ่านะ
อืม
ต่อองค์นะ
ใช่
ผมยังระลึกถึงพี่สสนัทเสมอแล้วเนี่ยพี่สสนัทต้องคิดต้องไม่อยู่ในไลฟ์วันนี้จะต้องบอกเลยว่านี่คือพิมพ์พระพุทธที่หายากที่สุดของนะเพราะเกิดงิ้วลาย ผมตีให้คู่นี้30,000ถ้ากระดานปีกกว้างสนิมแดงจัดจ้านดูง่ายแบบนี้ก็จะมี20,000นะ วัดกัลยาสภาพสมบูรณ์แบบนี้ต้องมี10,000 กว่าบาท อันนี้ประเมินค่าไม่ได้ผมบอกเลยเมื่อก่อนก็10,000 กว่าบาทแล้วอะ แล้วนี่ปู่เผือกโมลี นี่เขาว่าเหนียวยันกระดูกแล้วสวยด้วย
อืม
คือแบบนี้ ผมพูดเลยนะ ผมไม่อยากจะพูดเยอะเพราะผมมาเป็นคนหาของมาให้แต่ถ้าพูดแบบผมไม่ได้เป็นคนหาของมาให้แบบแนะนำเพื่อนๆในการสะสมมาแบบนี้ประหยัดในเวลาในการเก็บ แล้วได้ของที่นิยมจริงๆราคาถูกกว่าที่ไปเดินเก็บทีละองค์ เพราะพระยอดนิยมเหล่านี้เขามีราคาที่คุณสามารถตรวจเช็คได้หมดทั่วประเทศ เหรียญนี้ เพื่อนๆเคยเห็นเหรียญนี้กันไหม นี่ ที่ไหนเอ่ย
พอหาดอนไก่ดี
เฮ้ย สุดยอดอะแฟนเพจผมอะแต่ใช่พ่อฮะหรือเปล่า เอาแน่ๆเนี่ยฮะพ่ออาจวัดดอนไก่ดี อันนี้อาจารย์พ่อฮะ อาจารย์พ่อฮะศิษย์พี่พ่อลุง
ลุงทากระบือ
ถูก
โอ้โห พ่อหาก็เก่งแล้วครับนี่พ่ออาสุดยอดเลย
นี่ เอาว่าหายากกว่าพ่อลุง แล้วเลี่ยมทองอ่ะเอาไว้ใช้อ่ะต้องเลี่ยมหนาๆแบบนี้ ถ้าเลี่ยมไว้ขายทองซิ่งอ่ะแขวนไปเดี๋ยวผ้าหล่นหายจ้า ถ้าเลี่ยมไว้ใช้อ่ะนะคือเวลาผม นะจะทำทองอ่ะผมคิดเสมอว่าเราทำไว้ใช้เราทำยังไง นะครับ ลูกค้าก็ควรได้ของที่ดีจากเราไป ถ้าเป็นทองซิ่งอ่ะที่เลี่ยมมาติดพร้อมพระนะผมแกะออกหมด เหรียญบางเหรียญน่ะ เราก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเหรียญบางเหรียญน่ะ หายากจน ถูกไหมหายากจนเราได้ยินแต่ชื่อแต่เราไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเวลาเจอเราก็จะงงว่าแท้หรือเปล่า เพราะรู้ว่าแท้แพงรู้ว่าแท้เขาเล่นเวลาเจอไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนไงถ้าเคยเห็นมาก่อนก็จะรู้ว่าแท้เป็นแบบไหนก็จะต้องไปถามเซียนเขา ไม่ต้องรอ นี่ใครที่เก็บสะสมเหรียญนะของเมืองสมุทรสาคร
ลงมาเลยพี่มีน
พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงกับเหรียญนี้ เหรียญที่เขียนทำบุญวันเกิด สบายใจได้เพราะอะไร คือทันแน่นอน
ใช่
ถ้าเหรียญที่เขียนนะทำบุญวันเกิดทำบุญครบรอบเนี่ยคุณสบายใจได้ทันแน่นอน เนี่ย ศิลปะเหรียญแบบนี้ก็ศิลปะที่เราเห็นคุ้นบ่อยๆกับพระสมุทรสาครอยู่แล้วพ่อลุงท่ากระบือ นี่พ่อลุงท่ากระบือพ่อแขกบางปลา เหรียญทรงนี้ และที่สำคัญคืออะไรบ้าง
คืออะไร
คือเหรียญนี้เป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินด้วย
ที่สำคัญคือเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินเงินพ่อลุงท่ากระบือก็เนื้อเนี่ยครับ
ลงมาเลยพี่มีน
นะ
สวัสดีพี่มีนด้วยนะครับ
คอเหรียญเก่ามาเต็ม เนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทอง2 นาที ต้องบอกว่าเจอพ่อลุงท่ากระบือ บ่อยๆบ่อยกว่าพ่ออาจพ่อฮะ นี่ นะครับ
เริ่มไปแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
บางคนชอบไปคิดว่าเป็นพ่อฮะอันนี้พ่ออาจ พ่ออาจดอนไก่ดีเนี่ยนี่คือนะตะกศิลาแห่งดอนไก่ดี
มาแล้วครับเปิดแรก
เอาว่า
20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ถ้าเหรียญท่านเนี่ยไม่ดีเนี่ยต้องมีคนเอามาขายกันเยอะนี่ไม่มีใครมาขายสังเกตไหมเพื่อนๆไม่เห็นเหรียญนี้ในสนามพระเลยแต่คนอาจจะสับสนว่าเป็นพ่อฮะหรือเป็นพ่ออาจถ้าเป็นพ่ออาจแบบนี้หายากครับ
มาที่ 24,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ทองแบบนี้20,000เลี่ยมไม่ได้เนี่ยห่วงหนาตับยกซุ้มให้อย่างดี
อยู่ที่
โห
34,000 บาทมาที่ 40,000 บาทแล้วนะครับ
อันนี้เนื้อเงินด้วย ใครมา40,000
พี่มี
พี่มีน
น บอกว่า
ทอง 20,000เหรียญนี้20,000ไม่น่าจะได้
อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เหรียญพ่อลุงย้อนยุคปี35ยังแพงกว่านี้อีกมั้ง
ได้ค่าทองแล้ว
แล้วเหรียญเก่าๆแบบนี้นะให้คุณไม่ต้องหาสวยหรอกคุณหาแท้ให้เจอก่อน แล้วเมื่อคุณเจอแท้และสวยเนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยเพราะคุณไม่ได้เอาเงินไปโยนทิ้งน้ำ ได้ครอบครองของที่มีค่าผู้ครอบครองก็คือผู้ที่มีค่าไปด้วยเขาบอกว่ามีชื่อเมื่อมีพระ หมดชื่อเมื่อหมดพระ
มีปาดแน่ๆจัดห้ามพลาดพี่คมสันองค์นี้
เท่าไหร่นะ
สนามมาครบทุกคนแน่นอน 40,000 ครับราคาสุดท้าย
ใครที่ใส่40,000ราคาสุดท้ายใส่ทับไว้อยากได้จริงต้องทับไว้เพราะราคานี้พร้อมทอง
มาที่ 41,000 บาทที่พี่มีนครับ อยู่ที่ 40,000 บาทที่พี่มีนครับราคาสุดท้าย
เหรียญนี้นักสะสมที่ได้ไปจะไม่มีวันเบื่อ
เหรียญนี้เป็นแสนยังไม่แพง อยู่ที่ 41,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ใครได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้ไปดูกันครับ
สักครู่นะครับพี่ปิดแล้วนะครับปิดที่คุณอาทวีนะครับ 42,000 บาทถ้วน
ผมบอกแล้ว
โอ้โห รัวรัวนัวนัว พี่ทวีมาแล้ว
พี่ทวีไม่เคยพลาด สำหรับพระเครื่องเมืองสมุทรสาคร จริง ถ้าเทียบความหายากระหว่างพ่อลุงกับพ่ออาจ พ่ออาจหายากกว่าเยอะ แล้วเหรียญทำบุญอายุครบเนี่ยเขาสบายเลยถ้าทำบุญวันเกิดทำบุญอายุครบรอบอ่ะนั่นคือทัน1,000,000%แล้วรู้เปล่าว่าเนี่ยทำบุญอายุครบเท่าไหร่
เท่าไหร่เบ้
นะฮะ80 ปี
โอ้โห
เหรียญเนี้ยคือเหรียญทำบุญอายุครบ80 ปี ของหลวงพ่ออาจ ถามหาท่านตั้งนานแล้ว <laughs> นะครับ โอ้นะ แคปหน้าจอกันไว้พรุ่งนี้ผมถ่ายรูปเดี๋ยวจะลง Facebook ให้ สนุกมากนะครับ